สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Moofon channel อีกแล้วค่ะ วันนี้ได้ของเล่นใหม่นะคะ เครื่องทำไข่ม้วน เราจะลองทำดูนะคะ เราสั่งมาเนาะ อุปกรณ์มันก็จะให้มี อันนี้ก็คือเครื่อง ไม่ใช่ ไม้ในการเกลี่ยน้ำมัน เกลี่ยไข่นะคะ แล้วก็อันนี้จุกฝาปิดค่ะ ฝาปิดไข่เวลาดันขึ้นเนาะ เขาให้ไม้เสียบมาด้วย แต่ว่าอันนี้ไส้กรอกเราซื้อมาเองนะคะ ไส้กรอกนมฮอกไกโด แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเอาไว้ล้างเนาะ ไว้ตอนล้างจะได้ล้างง่ายๆเนาะ ยัดเข้าไป เราตั้งเครื่องร้อนแล้วนะคะ เครื่องร้อนประมาณ 5 นาที เราก็จะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมัน 1 ช้อน แล้วก็ใช้ไม้เกลี่ยนะคะ โอเค เราจะใส่ไส้กรอกก่อนเนาะ แล้วค่อยตอกไข่ตามทีหลังนะคะ โอ้ เครื่องร้อนดีมากค่ะทุกคน โอเค ปิดจุกค่ะ รอประมาณ 5 นาทีนะคะ ตามคู่มือบอก 4 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ไข่ยังไม่ขึ้นมาแต่ว่ามีควันออกเนาะ มีควันออก แล้วก็มีละอองน้ำตรงฝาจุกของเรานะคะ อันนี้ถ้าเอาไปทำให้ลูกๆหลานๆกินเล่นนะคะ อร่อยค่ะหนูว่ากินกับซอสกับพริกไทยหรือว่าซอสพริก อร่อยเป็นอาหารออเดิร์ฟได้ดีเลยแหละ เดี๋ยวลองจับเวลากันนะคะว่ามันจะนานแค่ไหน เริ่มดันขึ้นมาแล้วทุกคน ใกล้ได้เห็นผลงานของตัวเองแล้วค่ะ ไข่ม้วน ใกล้ได้กินแล้ว ไปซื้อเขาที่ตลาดนะคะ ไม้ละ 15 บาทเนาะ ก็ลองซื้อมาทำเองมันก็สนุกด้วยแล้วก็ถูกกว่าที่ตลาดนะคะ <laughs> สนุกฮะ น่าจะเป็นกิจกรรมให้เด็กๆได้ดีเนาะ สังเกตมันขึ้นมาแล้ว บล็อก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 เลย เดี๋ยวรอมันดันสุดนะคะ แล้วจะสรุปเวลาว่าไม้หนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ขึ้นมาแล้วทุกคน <laughs> ไข่ม้วน น่ารักจังเลย ถ้าขึ้นมาแล้วแปลว่าสุกเนาะ เดี๋ยวรอดันขึ้นจนสุดนะคะ ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีก ดันขึ้นมาสุดแล้ว เฮ้ ทำไมไม่ขึ้นมา <laughs> ได้แล้วไข่ม้วนของเรา กับไส้กรอกนมฮอกไกโด ได้อยู่นะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองไม้ที่สองกันนะคะ รอบนี้เป็นสูตรไข่ไม่แตกเนาะ รอบแรกไข่แตก ใส่น้ำมันลงไปเหมือนเดิม ช่วย เพราะว่าเครื่องมันร้อนอยู่แล้วเนาะ เราดูว่ารอบนี้มันจะกี่นาที รอบนี้ 12 นาทีนะคะ อันที่แล้ว อันนี้ใส่ไส้กรอกลงไปก่อนไข่เนาะ รอบนี้จะทำ ว้าย ว้า ชุบลงไปเลย เสียงดังบรัว แล้วก็ตามด้วยไม้จิ้มค่ะ สูตรไข่ไม่แตกเนาะรอบนี้ นี่ เป็นกิจกรรมให้เด็กๆร่วมสนุกร่วมกันทำกับข้าวได้เลยนะเนี่ย เราจะมาลองชิมกันนะคะ ใส่ซอสภูเขาทองค่ะ กินกับซอสภูเขาทองกับพริกไทยหนูว่าอร่อยค่ะ The best the best เด็กๆอาจจะชอบซอสพริก ซอสมะเขือเทศเนาะ เรามาลองชิมกันค่ะ อร่อยค่ะ ทำง่ายๆเป็นเบรคฟาสต์นะคะ ลองไปซื้อมาทำให้ลูกๆหลานๆกินได้นะคะ วิธีทำเครื่องไข่ม้วนค่ะ คร่าวๆประมาณนี้เนาะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาที่สอง